กราบขอบพระคุณนะคะสำหรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่อง เชิญท่านชาตรีคำจิ่งนะคะท่านกำนันค่ะ อ่า ท่านเกษตรและสหกรณ์นะคะยืนยืนเป็นกำลังใจให้ป้า ขอเอ ช่วย
สิ้นแล้วนะครับ ก็ท่านก็จะเดินทาง
มากมายเลยครับวันนี้มาได้ร่วมกันปลูก
โอเคได้ได้
เยี่ยมเลย
ตายตาย <laughs> หนูก็ต้องเดินกลับสวนหรือเปล่า <laughs> คนไหนก็ได้คนห้านั่นเนอะ <laughs> มันไก่เกิน ไฟปุ้นเนอะ ถ้าลูกไประดับเนี้ยได้อยู่เพราะ
สวัสดีนะครับวันนี้
ไหนนั่งได้นี่จะธรรมดาละ ฟ้ากำลังสวยเลย
ท่านผู้ว่าเปิงเนอร์ หรือไม่ต้องรอดูนะคะ ค่ะ ภาพนี้ขอท่าน
พี่อ่ะ ก็ชิมเลยค่ะนาย
ตาม step
<laughs> สักสามลูกก็ได้ค่ะ จะได้รูปสวยๆ เหนื่อย โอ้ยเอาไหน <laughs> ล่วง
เล่นมุกเล่นมุก
แต่ว่า
เยี่ยมมาก